วันเฉลิมโอ้ลูกนี้ยังไงเออครับ ผู้เล่นของ โอเป็นประตูที่7นะครับ โดย ตังวัฒนเฉลิมครับจากความผิดพลาดของผู้เล่นกองหลังของ นี่ครับจังหวะนี้เหมือนตะคริวขึ้นครับหรือกล้ามเนื้อกระตุกครับ นะครับ ฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของกองหลังของวิเชียรกินสุคนนะครับ อือหือ ครับดูเพื่อนด้วยครับครับ การบาดเจ็บมันสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ กระตุก สองทีครับแล้วก็เป็นตังวัฒนาเฉลิมครับลูกนี้ แมตช์ที่แล้วแมตช์แรกเนี่ย พวกเขาชนะมา2-0นะครับ ชนะทีม นะครับหมายเลข16ที่เห็นหันหลังมาอยู่ในกล้องเลยนะครับ16สลันนะครับ นี่อัสลันเซงนะครับ17นี่ ตะวัน สารลมนะครับ นี่นะครับ เป็นจังหวะที่ ยิงประตูเข้าแล้วก็ผิดพลาดนะครับเป็นจังหวะผิดพลาดของคู่ต่อสู้นะครับ ทาง ผู้เล่นของ นนทศิษย์วิทยาก็ให้ประตูคืน แก่ ทีม วิเชียรกิจคนอุปถัมภ์นะครับ ก็เป็นสปิริตของนักกีฬานะครับ ขอบคุณ ทีมงานโค้ช ขอบใจลูกๆทุกคนนะครับ ที่ทำให้เห็นว่า ฟุตบอลมันสวยงามเสมอนะครับ ครับ